ความน่ารักเป็นเหตุ ลูกค้าเต็มร้าน 2 พี่น้องกตัญญู ทุ่มเวลาช่วยป้า เมินเล่นแบบเพื่อนๆ 2 พี่น้องยอดกตัญญู หลังเลิกเรียนช่วยป้าขายของ เมินไปเล่นแบบเพื่อนๆ อยากช่วยป้าหาเงิน เผยอยากมีทุนเรียนสูงๆ ด้านป้าระบุหวงหลานมาก เพราะหน้าตาน่ารักจากกรณีเพจข่าวเด็ดชลบุรี ได้โพสต์ข้อความว่า 2 พี่น้องม.3 และป.4 ยอดกตัญญู ใช้เวลาหลังเลิกเรียนช่วยผู้ปกครองมาขายโจ๊กและก๋วยเตี๋ยว ใช้เวลาว่างหาเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษา มาตั้งแต่ 16.30 น.ถึง 23 น.เวลาเรียนเสาร์อาทิตย์อยู่จนร้านปิดตี 2 แต่ละเมนูอร่อยเด็ด พิกัดหน้าวัดซากสมอ ตำบลดอนห้วยลอ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเมื่อเวลา 17.30 น.ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านโจ๊กและก๋วยเตี๋ยวเจ๊หยก ตั้งอยู่ตรงข้ามซุ้มประตูทางเข้าวัดซากสมอ ได้พบกับนางสาวชนทิชาสิมาตา อายุ 39 ปี เจ้าของร้านซึ่งเป็นป้าของเด็กหญิงพัชรธรทองดี อายุ 15 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนพานทองต้นสน ชั้นม.3 และเด็กหญิงชาลิสาสิมาตา อายุ 11 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลตำบลดอนห้วยลอซึ่งเป็น2พี่น้องกำลังช่วยกันทำอาหาร เช่นโจ๊กและก๋วยเตี๋ยวช่วยป้า เพื่อเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่ทยอยมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่อง จากการสอบถามเด็กหญิงพัชรธรเล่าว่า เนื่องด้วยพ่อและแม่ต้องทำงานคนละที่ จึงได้มาอาศัยอยู่กับป้าและมาเรียนที่นี่ได้ประมาณ1ปีเศษ วันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังเลิกเรียนก็จะรีบกลับมาที่ร้าน เพื่อช่วยป้าจัดทำอาหาร ขายตั้งแต่ 16:30 น.ถึง 23 น.หลังจากนั้นก็ต้องกลับบ้านเพื่อทำการบ้านและนอนพักผ่อน หากเป็นวันหยุดก็จะมาตั้งร้านตั้งแต่เวลา 16 น.ถึง 2 น.จนร้านปิด ส่วนสาเหตุที่ต้องมาช่วยป้า เพราะต้องการหาเงินช่วยป้า เพื่อจะได้มีทุนส่งตัวเองและน้องให้ได้เรียนสูงๆ ถามว่าเลิกเรียนอยากไปเล่นกันไหม ก็บอกว่าในใจไม่คิดเลย เพราะว่าตนช่วยป้าทางครอบครัวก็มีรายได้ ส่วนกับเพื่อนหากอยากเล่นก็เจอที่โรงเรียนอยู่แล้วด้านนางสาวชนทิชาหรือเจ๊หยก เจ้าของร้านเปิดเผยว่าหลานได้มาอยู่กับตนปีเศษเกือบจะ2ปีแล้ว หลานทั้งสองคนก็ไม่เคยเกเร พอวันปกติไปเรียน หลังเลิกเรียนกลับมาที่ร้านเขาจะรู้หน้าที่ โดยที่ไม่ต้องบอกว่าทำอะไร ยอมรับว่าหลานสองคนหน้าตาสวยและน่ารัก ทำให้ลูกค้าที่มาอุดหนุนต่างชื่นชมว่าดี มีหลานขยันและสวยน่ารัก ตนก็ดีใจยอมรับว่าห่วงหลานทั้งสองคนมาก แต่ก็โชคดีที่หลานเชื่อฟัง และเป็นเด็กดีช่วยครอบครัวหารายได้หลังเลิกเรียน ซึ่งไม่เหมือนบางครอบครัวที่เขามีพร้อม เลิกเรียนมาต้องไปหาเพื่อนเล่น แต่หลานทั้งสองคน คือเลิกเรียนมาก็มาหน้าร้านจับตะหลิวและถ้วยจนดึก โดยไม่บ่นว่าเหนื่อยสักคำ ถือว่าตนยังโชคดีที่มีหลานขยันแบบนี้ และอยากฝาก หากใครอยากมาอุดหนุนก็มาได้ตามพิกัดร้านโจ๊กเจ๊หยก หน้าซุ้มประตูวัดซากสมอ ตำบลดอนห้วยล่อ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด